กระเป๋าไปไหนอะลูก
ถามพี่บับดูสิ
บับเห็นกระเป๋าน้องไหม
เนียนไหมทุกคน ครั้งนี้จะเห็นจะๆเลยนะคะ ว่าสิ่งที่บับทำกับถุงอ่ะมันไม่ใช่แค่คาบขึ้นไปข้างบนนะ ท่ามกลางของมากมายที่วางอยู่ตรงนี้มีคนถามว่าเพราะมันไม่มีอย่างอื่นหรือเปล่าบับเลยคาบถุง แต่มันไม่ใช่ คือเขามานอนซุกไซมุดเหมือนที่โคบี้ทำกับถุงใบนี้เลยค่ะ แล้วจะบอกว่าบับอะไม่ทำแบบนี้ต่อหน้าน้องโคบี้นะ แต่ว่าเวลาที่ไม่มีใครอะอันนี้เรามาแอบเปิดกล้องดูอะบับมันมานอนซุกใช่ปะจากนั้นก็คาบขึ้นไปห้องนอน แล้วเดี๋ยวทุกคนลองดูที่คาบขึ้นไปห้องนอน พอถึงห้องนอนนะ ตลกมาก คือเขาจะรู้ว่าน้องโคบี้อ่ะนอนอยู่ฝั่งไหน แล้วเขาก็จะหยุดแล้วมองด้วย เห็นปะมองน้องแต่โคบี้ไม่เห็นนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆย่องเข้ามาค่ะ ถือว่าคืนนี้ภารกิจสำเร็จพาพี่ถุงขึ้นมานอนได้แบบที่โคบี้ไม่เห็นเพราะไม่ตื่น แล้วก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่โคบี้ตามหาถุงเพราะหาไม่เจอนะคะ แล้วโคบี้นะฉลาดมาก พอพ่อแมวบอกว่าเดี๋ยวขึ้นไปเอาถุงมาให้นะ วิ่งมายืนรอตรงเนี้ย คือรู้ว่าจะเอาลงมาให้ แล้วเดี๋ยวทุกคนดูช็อตนี้นะ เวลาที่เอาถุงลงมาให้เขานะคะ เขาจะวิ่งมาทำให้ดูว่าอันนี้แหละคือที่เขาตามหา แล้วเขาก็จะมานั่งจองแบบเนี้ยทุกคน ตัดภาพมาที่แบบมองน้องโคตรตลก มีคนถามว่าเอาถุงมาให้น้องคนละอันแล้วไม่ใช่หรอ คืออีกอันนึงอ่ะบับคาบไปวางไว้บนห้องนอนแล้วนะ แล้วบับอะก็ไม่สนใจอันนั้น แต่มาสนใจอันเนี้ยอันที่โคบี้เล่นเนี่ย ดูหน้าบับดีๆ เล็งละเล็งละทุกคน เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคืนนี้ถุงหายอีกหายแทบทุกวัน